ตอนเช้าหน้าตาของเราคงดูไม่จืด แถมลมหายใจก็เหม็นอีกด้วยนะคะ ถึงจะแก้ปัญหาเรื่องความงามไม่ได้หมด แต่การแปรงฟันด้วยยาสีฟันก็ช่วยให้ลมหายใจสดชื่นและยิ้มได้สวย ทันตแพทย์แนะนำให้แปรงฟันทุกครั้งหลังอาหาร และแม้ว่าเราส่วนใหญ่จะไม่ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอทุกวัน แต่ชั่วชีวิตหนึ่งพวกเราก็ใช้เวลาแปรงฟันเฉลี่ยแล้วมากกว่า 3,000 ชั่วโมง แล้วมีอะไรอยู่ในหลอดยาสีฟันบ้าง การผลิตยาสีฟันสูตรเสริมฟลูออไรด์ถือกำเนิดขึ้นในโรงงานเช่นโรงงานแห่งนี้ สารเคมี 750 กิโลกรัมที่บรรจุอยู่ในกระสอบใบนี้ มีทั้งอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ แคลเซียมคาร์บอเนต และแซนแทนกัม ส่วนผสมเคมีที่ฟังดูซับซ้อนเหล่านี้ มีเป้าหมายในการทำงานร่วมกันเพียงอย่างเดียวก็คือป้องกันฟันผุ สารเคมีแต่ละชนิดจะถูกชั่งในถังใบใหญ่ เพื่อเตรียมเริ่มกระบวนการปรุงส่วนผสมหลักของยาสีฟัน บาร์โค้ดที่ติดอยู่บนรถจะช่วยให้รู้ความเคลื่อนไหวของส่วนผสมแต่ละล็อต เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะถูกส่งไปปรุง ส่วนผสมทั้งหมดจะถูกนำมาต้มในหม้ออลูมิเนียม เพื่อไม่ให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่ไม่ต้องการขึ้นในส่วนผสมยาสีฟัน ยาสีฟันสมัยใหม่มีข้อดีมากมาย รวมทั้งการช่วยให้ฟันขาว และยังช่วยป้องกันโรคเหงือก และรักษารากฟัน และยังช่วยลดกลิ่นปากได้อีกด้วย กลับไปที่โรงงาน ส่วนผสมถูกเคี่ยวจนมีลักษณะเหมือนแป้งโด ส่วนผสม1ส่วนนำมาเติมยาสีฟันได้ถึง 30,000 หลอด เมื่อเปิดฝาออก หม้อต้มจะดูเหมือนอ่างผสมที่มีไอซิ่งอยู่เต็มอ่าง คนงานจะใช้ไม้พายปาดส่วนผสมที่ค้างอยู่บนหัวตีออก จากนั้นก็ได้เวลาสร้างสีสัน แม้ว่าจะไม่มีประโยชน์ต่อฟัน แต่มันก็ช่วยให้เกิดลวดลายยอดนิยม นักวิจัยพบว่าผู้ซื้อชอบยาสีฟันที่มีลวดลายมากกว่ายาสีฟันสีขาวล้วนแบบเก่า ของเหลวสีสันสดใสจะผสมกับยาสีฟันสีขาว แม้ว่าสีเขียวที่ได้จากการสังเคราะห์จะดูสดและน่ากลัว แต่ก็ไม่เป็นอันตรายสำหรับมนุษย์ หลังจากผสมกับส่วนผสมหลักแล้ว สีจะดูอ่อนลง แต่ก็ยังเห็นเป็นริ้ว เมื่อเราบีบยาสีฟันแบบหลายสีออกจากหลอด ยาสีฟันมีหลายสีหลากรส แต่รสที่เราคุ้นเคยที่สุดน่าจะเป็นรสเปปเปอร์มินต์ นักเคมีผลิตกลิ่นและรสต่างๆด้วยน้ำมันหอมระเหย เครื่องแก๊สโครมาโตกราฟจะทำให้น้ำมันแตกตัว วิธีนี้ช่วยให้เราเห็นการแตกตัวได้ในระดับที่เล็กมาก นักเคมีสามารถผลิตรสที่ต้องการได้เกือบทุกรสด้วยการผสมน้ำมันชนิดต่างๆเข้าด้วยกัน แผนกทดสอบจะใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวัน เพื่อทดสอบว่ายาสีฟันรสใหม่มีรสชาติอย่างไร และยังต้องทดสอบยาสีฟันรสธรรมดาอีกด้วย ถ้ารสชาติแปลกไปก็จะแยกส่วนผสมชุดนั้นไว้ต่างหาก กลับไปที่โรงงาน ได้เวลาบรรจุกำลังพลต่อต้านฟันผุ หรือยาสีฟันหลากสีใส่ลงไปในหลอดแล้ว สีแต่ละสีจะถูกส่งผ่านท่อแต่ละท่อเข้าสู่ระบบ ความต้องการยาสีฟันทั่วโลกมีอยู่อย่างมหาศาล โรงงานจึงต้องเร่งผลิต เครื่องจักรแต่ละตัวบรรจุยาสีฟันได้ถึง 180 หลอดต่อนาที แล้วผู้ผลิตทำให้มีริ้วทั่วหลอดได้อย่างไร หลอดตัวอย่างสีใสนี้ทำให้เห็นว่าริ้วแต่ละสีจะถูกฉีดจากหัวฉีดแต่ละอันพร้อมกัน วิธีนี้ทำให้เกิดริ้วสียาวไปจนสุดหลอด ขั้นตอนที่เหลือก็คือการบรรจุเพื่อเตรียมส่งไปจำหน่ายทั่วโลก เพื่อให้แน่ใจว่าแต่ละกล่องมียาสีฟันครบ เราจึงต้องชั่งน้ำหนัก ยาสีฟัน 24 หลอดจะหนักประมาณ 1,350 กรัม ถ้ากล่องไหนน้ำหนักไม่ถึงก็จะถูกคัดออกในทันที ส่วนกล่องที่เต็มจะถูกพับและปิดผนึก ในเมื่อต้องใช้เวลามากกว่า 3,000 ชั่วโมง ยืนแปรงฟันอยู่หน้ากระจก ก็อย่ามองแค่ตอนที่มันไหลลงท่อ แต่ลองคิดถึงตอนที่มันช่วยปกป้องฟันของเราให้เงางามจนยิ้มได้อย่างสบายใจด้วยนะคะ